สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะทุกคน
น
เราจะมา
ทำคลิปรีวิวของ
รีวิวของเล่น Ep สอง
เอ็นพีสอ
ค่ะ
งค่ะ
งั้นเราเราขอ ไปเอาของเล่นมาก่อนนะ
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะทำ Ep สอง ค่ะ พอหลุดแล้วนะคะ แล้วก็ไปย้อมผมกลับมาแล้ว
<laughs> บรรลุ
เพราะว่า
ต้องไปโรงเรียนโรงเรียนไม่ให้
ใช่ค่ะเราทำไม่ให้คือไป
ไปโรงเรียนอินเตอร์ไงคะ
ค่ะงงมากคือตอนแรกเขาคือให้ไงคะแต่ว่าพอไปโรงเรียนสัก สองวีคเลยหรืออะไรนี่แหละค่ะ ไปโรงเรียนสักวีคแรกเท่านั้นค่ะแล้วเขาก็แบบ
สองอาทิตย์ค่ะ
ให้เบียมกลับไงคะ เขาอยู่ข้างหลังเขาอยู่ในเต็นท์นะคะเขาอยู่ในเต็นท์ค่ะอยากเห็นบ้านเราไหมคะ
ไม่อยากหรอก อย่ามาเลยบ้านเรามันรกมาก
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะ แค่นี้นะคะป้า นี่ค่ะ อยากดูชิ้นนี้แรกหรือยังคะ
เอาอันไหนนี่ อันนี้เธอทำเองปะ
นี่ค่ะ ชิ้นแรกเป็นสองชิ้นเลยนะคะ ชิ้นแรกก็คือ นี่
อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์นะคะทุกคน
อันนี้อันหนึ่ง ไม่ใช่ค่ะแต่อันนี้นะคะก็เป็นแบบ
รีวิวคนละสองคนละหนึ่ง
ไข่เชลล์ค่ะ
ข้างในนี้มันจะยังไม่ได้ใส่อะไรเลยเพราะนี่นี่เขาเอาออกหมดแล้ว
นี่ค่ะ
นี่ไม่มีอะไรเลยอ่ะให้ดูก่อน
อันนี้กำไรนะคะ
ไม่มีอะไร จริงๆเลย
อันนี้เป็นแบบ ปั๊มปิ้งเลย
กำไรอ่ะ ขอโทษ
ใช่ค่ะขอโทษนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นแบบ มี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 อันนี้ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบกระเป๋าตังค์เอาไว้ใส่ตังค์แบบ
อันนี้ค่ะ
จะไปซื้อของแล้วก็เอาอันนี้ไปอะค่ะใช้ดีมากเลยค่ะมัน
ข้างในนะคะ
รูปดอกไม้รูปดอกไม้ที่แบบเด็กวาดอะไรแบบเนี้ยชิ้นต่อไป
ไอ
เอาเป็น รีวิวพร้อมกัน อืม เอาไหมเนี่ย
อันนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้ บาร์ส
นี่ค่ะแล้วอันนี้เป็นแบบเพื่อนให้ อันนี้นะคะก็จะเป็นแบบ เป็นแบบ
ชอบมากเลยเหรอ
นี่ค่ะ ก็คือเพื่อนให้นะคะเพื่อนให้ตอนวันเกิดค่ะ ตอนวันเกิดหกขวบค่ะ
ที่เห็นนี่คือเราไม่ใช่พี่น้องกันนะคะเราเป็นแบบ ญาติกันนะคะ เอาละ
โอ้ย
โจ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 
จับมากคุณแม่แล้ว
อันต่อไปอันนี้โอเคไหม อันนี้มันจะเป็นที่เหมือนที่เล่นนะคะเดี๋ยว
นี่ค่ะเดี๋ยวลองเล่นเลย
เปิด
Let's play the
Hello
Let's learn together. Apple. Bye bye. Father.
แป๊บนึงนะคะมันผิดพลาดค่ะ
ไม่ใช่ค่ะมันเปิดออกแต่คุณกดไม่เป็น
Play the Whack-A-Mole game.
เห็นไหมคะมันจะมีไฟนะคะ
เดินกันแม่
Round one.
เด็กนะคะ
แพ้ค่ะทุกคน
ค่ะต้องถ้าแพ้คือตอนนั้นทีนี้แพ้เริ่มใหม่นะคะ
อันนี้เลเวลวันอยู่ค่ะ
ค่ะ
Round two.
โชว์แล้วนะคะ
Round three.
พอก่อนนะคะทุกคน
อยากทำอีกอะค่ะอืมอืม ค่ะ
อืมอันต่อไป
เห็นตอบอะ
นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ แบบมันคือที่เก็บของไอติมที่มันแบบสไลด์ได้นะคะ มีล้อตรงนี้นะคะ มันคือที่เก็บของไอติมค่ะ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้คือ อันนี้คือที่ให้แบบ
มาเดี๋ยวเอามาสมมติให้ดู
ใช่ค่ะ
แบบเรามี โพสต์อิทใช่ไหมคะ เราก็จะ
ทุกคนไม่ต้องทำตาม ใส่เข้าไปค่ะ
ใส่อะไรก็ได้
ใส่ค่ะแต่มันใส่ไม่ได้ไงค่ะ
แต่เรา <laughs> ก็ใช่ค่ะ ต้องเอาของที่มันแบบ
แล้วก็นุยนุยนุย
เล็กกว่านี้
ค่ะหรือจะเป็นยางลบก็ได้ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
ยางลบแบบ
ใครที่ดูเราอยู่แบบอายุมากกว่าเราก็แบบ คอมเมนต์มาได้นะคะ เพราะว่าเราอยากเห็นคอมเมนต์ทุกคนมากเลยว่าใครมาดูดูเราบ้างอะค่ะ
ใช่ค่ะ ดูกันเยอะๆหน่อยนะคะ
ใช่ค่ะ คอมเมนต์มาแบบ คอมเมนต์ด้วยนะคะ อยากให้คอมเมนต์มากเลย เพราะอยากรู้ว่าใครแบบใครมาดูเราบ้าง เพราะช่องเราก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่อะค่ะ
ใช่ ค่ะ
ยังไม่ได้โล YouTube เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ยังไม่ถึงร้อยไลค์เลยค่ะ
ใช่ค่ะและทุกคนรู้จัก
เพิ่งสิบสองไลค์เองค่ะ หนูก็
สิบหกแล้วค่ะ
สิบสองค่ะ
สิบหกค่ะ
อ่ะสิบหกก็สิบหกแล้วเราเอิ่ม เรียกตัวเองว่าอะไรดีอะ เรียกตัวเองว่าหนู หนูก็หนูก็ช่วยไปกดไลค์ช่องน้องเนเน่ด้วยนะคะ นี่คือไม่ใช่ช่องหนู อันนี้คือช่องเนเน่นะคะ
แต่นี่คือคนทำก็เข้าไปดูในช่องคนทำ
ค่ะ นี่คือหนูมาโชว์สามคลิปแล้วเนาะ โอเค มารีวิวกันต่อ
ใช่
เมื่อกี้เรารีวิวถึงไหนแล้วนะคะ เกี่ยวกับอันเนี้ย
นี่ตรงนี้
พอหรือยังคะรีวิวกับอันเนี้ย อันต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะอันต่อไป นี่
โอ้ย
แล้วก็โปเกมอนการ์ดนะคะอันหนึ่ง
ไม่ต้องรีวิวหรอก เมื่อกี้ตอน ตอนคลิปที่แล้วเรารีวิวแล้ว
นี่ค่ะเป็นแบบ อันนี้สแกรชนะคะนี่เขียนไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็แต่อันนี้คือ อันนี้หัวใจธรรมดานะคะ อันนี้เป็นแบบแบงค์ทำหมดเลยค่ะ นี่นะคะเอาเมื่อกี้แบบ เหมือนเมื่อกี้จะไอค่ะ แล้วนี่ค่ะเป็นแบบอันนี้เป็นแบบแบงค์นะคะไม่ได้เขียนเลยค่ะ
ยังไม่ได้เขียน
ไอชิ้นต่อไป
อันต่อไป ยางมัดผมนะคะ หนู
เล็ก
หนูจะลองสาธิตอะไรให้ดู ก็คือหนูจะลองมัดผมตัวเองค่ะ ดูของหนูดิคะ
มันไม่ได้ผมสั้นเลย
ได้ เชื่อฉันว่าได้ ฉันเคยมัด <laughs> แค่มัดก็ลำบากแล้ว
ได้ใช่ไหม
นี่ไง <laughs> อย่ามาจับน้ำลายฉันดิ เอาอะไรรีวิวกันเลย อันนี้ซื้อมาจากไหนคะนี่นี่
ซื้อมาจากเซเว่นค่ะ
อ๋อ มันแถมของใช่ไหมคะ โอเค อันนี้เราก็จะเป็นอย่างมัดผมแล้วก็มัดหัวได้ <coughs> ไม่ใช่มัดหัว มัดผมนะคะ
มัดหัวใหญ่
ก็ผมมันอยู่บนหัวค่ะ
หัวใหญ่มากเลยค่ะ
ก็ผมมันอยู่บนหัว
ใช่ค่ะอยู่บนหัวแล้วใคร
มันก็เรียกว่าหัว มันผิดตรงไหนคะทุกคน My little pony
นี่
My little pony
ดู ดี
My little pony I'm going away from you ปิ้วเออหายไปไหน
ชิ้นต่อไป ต่อไป นี่ค่ะน้ำถุงเลยค่ะมาแบบนะคะชิ้นต่อไป
อันนี้เป็นการ์ดต่างๆที่เนเน่เขาเก็บเอาไว้ไม่รู้ทำไม
ใช่ค่ะ
ขอโทษ
นี่ค่ะเป็นการ์ดต่างๆแบบ นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะทำ นี่เดี๋ยวกันนะคะก็คือให้หน่อย ให้หน่อย
ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
นี่ค่ะก็คืออันนี้เป็น การ์ด Disney on Ice นะคะ นี่อันนี้เป็นไปอันนี้สามอันนี้ไปดูปีที่แล้วนะคะ ส่วนสอง สามอันนี้ก็จะไปดูพึ่ง ปีนี้ค่ะ รู้ไหมคะใครรู้จักแตมสตอรี่บ้างคะ ยกมือขึ้น ถ้าใครรู้จักแตมสตอรี่บ้าง คอมเมนต์มานะคะ ใครรู้จัก วาวาวทีวีวะคอมเมนต์มานะคะใครรู้จักพี่เหวินพี่เอมคอมเมนต์มานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวขอเขียนจ้ะ ใครรู้จักเด็กจิ๋วก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ แต่เขาไม่ดูเราหรอกค่ะคิดดูถ้าเขาดูเราอ่ะ
มาแล้วค่ะทุกคน คลิปจบแล้วเหรอคะทุกคน
ยังไม่จบค่ะ
จบไปยังจ๊ะ
ยังไม่จบนะ
เปิดเถอะ
ต่อไป
นิดเดียวเอง
ต่อไป
พอได้แล้วนี่
นี่
นานเกินไปแล้
นี่
ว
ค่ะสกุชชี่นะคะ อันนี้สกุชชี่นุ่มนิ่ม นี่นะคะ คุณค่ะเขาจะกินนะคะเขาหิวหรือเปล่า เขาหิวอ่ะ ตอนนี้เขาเป็นคนยุคหิน ใช่ไหมคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์
อย่า หยุดค่ะหยุดค่ะหยุดค่ะ
อื
แล้วอันนี้นะคะมันก็จะเป็นแบบ
มคลิปมันยาวเกินไปแล้วจ้ะ
แบบเหมือนใครแบบ แบบเอาไปทำมันดี อย่างเงี้ยค่ะแบบนี้ค่ะ
อะไร
และถ้าก็จบก่อนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใคร ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืม
กดไล
กดไลค์กดแชร์
ค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
subscribe ไว้นะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย แล้วอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ
ย